ตอนนี้คือแบบได้กำไรแล้วเนาะ ไอ้ ผมผมจุกกับเลขแปดตรงเนี้ย เอาเลยร้อยยี่สิบปี ลุย ร้อยยี่สิบไป ลุยเลยมามาลงลงเรียบร้อยนะครับผม เอาดีนะครับ หูยเบ็ดร้อยยี่สิบอะครับนั่นนอน สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมนี้เลยนะครับผม Double Fortune นั่นเองนะครับเกมโชคลาภคูณสองนะครับเพื่อนๆนะเกมคู่รักแห่งปีนะครับเกมในค่าย พี จี Slot นั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยละกันนะครับซึ่งวันนี้นะครับก็มีทุนอยู่ที่สามร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆนะก่อนอื่นเลยก็ฝากเพื่อนๆนะครับกด ไลค์นะครับกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับในวันนี้นะครับผมทุนสามร้อยบาทนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาไปที่ bet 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 สิบสองบาทแล้วกันนะฮะจัดไปที่ bet สิบสอง auto สักสิบรอบไปดูนะฮะเดี๋ยวมาดูว่าเกมนี้จะบวกหรือเปล่าครับนั่นนอนมาลุย นะฮะ ไปเลย เฮ้ยอย่าบอกว่าเข้าเลยนะ โอ้โหนะครับมาเฉย แปด free spin ครับผมมา มาลุยไปครับ มา ขอได้คูณแปดแบบอุ้ยนั่นแหละเปิดหัวมาก็สวยแล้วนะครับผม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ บาทครับเพื่อนๆอุ้ยไปอีกนะฮะ สี่สิบแปด บาทไปนะครับขออนุญาตกินน้ำหน่อยแล้วกัน คือนิ่งยาวเลยนะฮะมารอบเดียวคือหายไปเลยครับแล้วนอน โอเคโอเคนะครับก็จบกันไปที่นะฮะ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด บาทครับเพื่อนๆนะครับผมก็ มานะนะครับเบ็ดสิบสองบาทคือได้กำไรอ่ะ เฮ้ยอย่าบอกอย่าบอกไม่โอ้ยนะครับนึกว่ามา ตอนนี้คือแบบได้กำไรแล้วเนาะ ไอ้ ผมผมจุกกับเลขแปดตรงเนี้ย เอาเลยร้อยยี่สิบปี ลุย ร้อยยี่สิบไป ลุยเลยมามาลงลงเรียบร้อยนะครับผม เอาดีนะครับ หูยเบ็ดร้อยยี่สิบอะครับนั่นนอน หูยโหดจัดนะครับบอกเลยว่าโหดจัดนะฮะ โอ้ยบวก free spin เพิ่มมานะฮะ เอาบวกเพิ่มมาอีกแล้วนะครับ free spin เอานะฮะสวยๆนั่นแหละครับนอนๆนะด้านบนกับด้านล่างเขาบวกกันนะครับนอนๆ ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบหก บาทครับเพื่อนๆได้ free spin มาอีกหนึ่งรอบครับโอ้โหตอนนี้คือแบบไปกันยาวๆไปกันอีกโอ้โห สี่พันแปดร้อย หกพันห้าร้อยยี่สิบแปด บาทครับเพื่อนๆเหลืออีกตั้งเจ็ดครั้งนะฮะบอกเลยโอ้ยเหลืออีกแปดรอบ เรียกว่ากันมาแบบยาวๆ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บวก free spin มาอีกหนึ่งครั้งนะฮะ อุ้ย feature แบบได้เยอะมากนะฮะ เอาอุ้ย สามพันสามร้อย บวกเท่าไหร่ไม่รู้ดูไม่ทันนะครับ สี่พันแปดสิบ บาทนะครับเพื่อนๆสี่ร้อยยี่สิบไป อุ้ยนั่นแหละด้านบนโอ้ยด้านบน เก้าพันหกร้อย ด้านล่างเท่าไหร่ไม่รู้ ก็บวกกันมาสวยๆครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อยหกสิบ บาทครับนั่นนอน ไปอีกครับเหลือสองครั้งนะครับผม หกร้อยสามสิบ นะครับผมก็จบสิบสี่ free spin นะครับไปที่ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทครับเพื่อนๆตอนนี้นะฮะคือทุนสามร้อยนะฮะผมได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ นะผมก็ นะ ไม่อยากเล่นต่อนะครับอยากเลิกเลยนะฮะตอนนี้คือได้กำไรกันแล้วอะนะครับถ้าเล่นต่อผมกลัวผมจะ คืนตังค์ให้มันไปนะฮะขอเก็บกำไรไว้แล้วกันนะครับนะขอเก็บไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนี่แหละนะครับกำไรตรงนี้นะเดี๋ยวเอาไปใส่เกมหน้าต่อนะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับหากใครที่ชอบนะครับผมนะอยากลองเล่นดูลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับกดลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ครับผมขอตัวไปเลยแล้วกันนะครับก็สวัสดีนะครับ
Uh, clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit.